อ๋อตอนนี้เราจะได้เดินทาง เมื่อกี้เรามาพัก อยู่ดูลานหินนิดหน่อยเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทาง ขึ้นไปข้างบนนิดนึง แต่ว่าเราเห็น วิวทิวทัศน์ของธรรมชาติข้างทางข้างห้วยก็เลยเราแวะสักหน่อย เห็นได้ยินเสียงป่าธรรมชาติ มันเป็นป่าที่ว่า เขาว่ามีพืชผักที่เราพอจะกินอาศัยกินได้ครับสบาย ทำอาหารเอาน้ำพริกมาเอาข้าวมาหาปลาหาผักมากินเป็นแคมปิ้งคงจะสนุกสนานไม่เบานะครับเนี่ย ฝากเพื่อนๆมาชวนเพื่อนๆมานั่งเฮ้ยนู่นฝั่งนู้นมีพลานหินนะครับ เอาละไปสักหน่อย ไปนั่งเล่นสักหน่อยโอ้ยเปิดสดชื่นแต่มันจะลาดชันนิดนะไม่เป็นไร นั่งพักเหนื่อยพอดีกำลังเหนื่อยแล้วพักสักหน่อย พักเอาแรงจะได้เดินทางต่อไป ฟังดูกับน้ำตกนั่งฟังเสียงน้ำตกน้ำเสียงน้ำตกฟังเสียงลำธาร น้ำโจกเขาเรียกว่าน้ำโจกน้ำโจกลงแก่งหิน ได้ฟังแล้วชื่นใจนะ อะไรว่าดูซิครับ น้ำใสมันน่าจะ นอนแช่ให้สบายใจ น้ำใสจะได้กว่านี้ก็ถือว่ายังใสอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกนิดหน่อยก็ถึงเวลาได้วันกว่าแล้ว2 วันกว่าแล้วก็ทำให้น้ำเริ่มใส ถ้ากรณีมันจะ ฝนสักวันสองวันน่าใสกว่านี้นะครับเพราะว่าดู ดีโอ้โหลานหินด้วยวะ โอ้ยเข้าท่าดีแท้ๆงามหลาย มันงามแต่ลาดกว่าล่ำไปเหลือเหมาะแต่อีนางเอ้ย น้องนางเนี่ยบู จะอู้จะใด อู้กำเมือง งามมาน้องมาแอวเล่นน้ำตกไอ้น้ำเจน้ำตกเนี่ยมาแอวเล่นน้ำห้วยมานั่งเล่นกินกัน มาเสาะมาแอวปลา ด้วยกันเน้อเนี่ยโอ้ <laughs> พอได้อยู่พอได้โอ้โหเกินฟังคำมาฟังแล้ว โอ้โห พอได้ มีที่นั่งพัก เป็นทลานหิน นะ ธรรมชาติมันเป็นใจนะ ดูต้นไม้ ดูพลานหิน ดูลำห้วย มันเป็นธรรมชาติที่ว่าใครมาพักผ่อนมาเดินมาเห็นก็ไม่ต้องทำอะไรแค่นั่งเล่นสบายฟังเสียงน้ำลำห้วยแค่นี้ก็สุขใจละ จิตใจที่มันเครียดจากทางบ้านจากการงานเนี่ยมันก็ทำให้เราจิตใจปรับคืนขึ้นมาได้เขาเรียกว่าธรรมชาติจะทำให้ จิตใจของคนนั้นเนี่ยจากการที่เครียด วุ่นวายหรือได้รับการอารมณ์ต่างๆจากในเมืองจากการงานต่างๆ ก็ทำให้ปรับจิตได้ ดูน้ำนะ สวยงามจริงๆมานั่งเล่น มีทั้งหาดทรายนิดหน่อย มีพลานหินให้แท่นให้นั่งเล่นคุยกัน เสียงน้ำไหลน้ำจก นี่พลานหินนั่งได้สบายครับเนี่ย ห้วยก็ ไม่ได้รกอะไรมากครับเดินได้สะดวกสบาย เป็นธรรมชาติ ถึงจะไม่หวือหวา สวยงามเหมือนน้ำตกเอราวัณที่เราไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น แต่ว่าก็เป็นธรรมชาติที่ก็สวยงามไปรูปแบบหนึ่งนะดูคนน้อยเราต้องเสียงน้ำตกครับฟังเสียงน้ำตกนะ ตกเสียงตกแรงซา ซา ซา นี่นะครับ นี่น้ำตกอะแก่งเขาเรียกว่าแก่งลานหิน เราก็จะฟังเสียง เนาะชื่นใจ เนี่ยมองดู นั่งฟังเสียงจิบไปแล้วว่า <laughs> จิบว่าจะจิบเบียร์แล้วแหวลืมพูดไม่ได้อันนี้ทำไม่เนอะนั่งแล้ว ดูธรรมชาติสัมผัสฟังเสียงนั่งหลับตาแล้วก็หาเสื่อมาปูนั่งปูนอน มีขนมมากินโอ้ยความสุขดีแท้ๆ แต่ว่ามาคนเดียวมันไม่สุขอย่างนั้นนะ ทำมาหลายๆคน มีคนรู้ใจมาด้วยมันคงจะดีไม่เบาเหมือนกันนะ มันแต่ว่าตอนเรามาอยู่คนเดียวก็ต้องทำใจ หดโห่ห่อเหี่ยวโอ้ตัวนี้ มีน้ำตกเนี่ยน้ำตกก็เสียง แรงหน่อยเพราะว่าเป็น ที่ต่ำไง มองดูดีเพราะว่า คำข่าว นี่มานั่งพักอยู่ในร่มนะร่มพักนะ มันจะไปหยับเข้าไป เราคิดว่าเนี่ย ธรรมชาติ บำบัดนะเขาเรียกว่าธาราบำบัด ก็จะเดี๋ยวผมจะเอาเสียงน้ำตกเสียงอะไรไปทำ เป็นเสียงเขามาครั้งนั่งฟังเสียงน้ำตกเผลอหลับเหมือนกันครับเผลอหลับนอนเป็นกันที่สาย เราจะฟังเสียงน้ำตกข้างล่างไปธรรมชาติเกิดตกแต่งนะครับฟังกันครับโอเค
เราเดินทางต่อครับ นี่เราพักแรง พักนานไปหน่อย สัมผัสบรรยากาศน้ำตก น้อยๆลำธาร เป็นน้ำตก ผมจะเอา ภาพน้ำตกจับนิ่งแล้วก็ เอาดนตรีบรรเลงของขิมจีนใส่ เป็นการ ได้สัมผัสธรรมชาติในตัว เพราะผมเห็นมี ดนตรีฟรี จะได้เปิดฟัง ให้จิตใจกล่อมใจดูเพลินเนอะผมชอบฟัง เสียงน้ำตก มีดนตรีบรรเลง คลอไปด้วยโอ้ รู้สึกว่า มันได้อารมณ์ เพราะว่าธาราบำบัด ดนตรีบำบัดอีก รอบๆ เอาละ สุดยอด ของความสวยงาม โอ้พลานหินกว้างกว่าอีก สวยงาม เราเดินมาครับ โอ้ฟังดูมา พื้นที่ที่ราบ ป่าเขา ลำน้ำใส มีคอกวัวด้วย ลานหิน หินงามเกาะแก่ง โอ้ เหมาะจริงๆเลยนะ โอ้โห โอ้ เราไม่เจอพระ ยังนั่งสมาธิอยู่ โอ้สาธุท่านมา จากไหนเนี่ย ถ่ายท่านดีไหม ไปไกลดีกว่าไม่กล้าใกล้เดี๋ยวท่านจะว่า เอา มาธุดงค์มั้งนะครับ เดี๋ยวพระธุดงค์ ถึงว่าตรงที่ปรากฏท่านนะมั้ง ถ่ายท่านเลย ท่านว่า สวยเหมาะเลย เฮ้ย ธรรมชาติมัน สวยงามจริงๆคุณเอ้ย สุดยอด โอ้โห เจอครอบครัวชาวบ้าน กั้นไว้ โอ้โห โอ้ สวยงาม ฮ่าฮ่า โอ้น่าจะผิดหวัง เราก็เดินมาทำงาน โอ้โห แมลงสารพัด สวยครับ โอ้โห สวยงามจริง โอ้โห ตอนนี้เราได้เดินทางกลับนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวแหล่งธรรมชาติ ลำธารเล็กๆที่สวยงาม ทำให้เราได้ เปลี่ยนอารมณ์ ใครจะมาเที่ยวก็ไม่ผิดหวัง ที่คอกวัวนี่หน่อย โอ้โห ถ้าใครชอบใจจะมาเที่ยวนะครับ มาแวะลำในห้วยมะฟูห้วยสวัสดิ์นะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ กด ไลค์ให้เป็นกำลังใจ ชอบใจก็แชร์ให้กันดูแล้วก็กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจก็อย่างดีเลยครับสวัสดีครับ